สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับผม Ham Thachaphol เช่นเคยนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งกับช่วงของคดีที่อยากเล่าครับ หลายๆคดีที่พี่แฮมนำมาเล่าเนี่ยส่วนมากก็จะเกี่ยวกับเรื่องราวของจิตใจใช่ไหมเพราะว่าพี่แฮมเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างให้ความสำคัญกับเรื่องของสุขภาพจิตใจเป็นอย่างมาก ยกตัวอย่างเรื่องของโรคซึมเศร้าครับ ตอนนี้ต้องบอกว่าในปัจจุบันเนี่ยเราเริ่มที่จะเข้าใจแล้วก็เริ่มที่จะยอมรับในโรคซึมเศร้ามากขึ้นเรื่อยๆ คนรอบข้างพี่แฮมครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเพื่อนๆพี่แฮมเองหรือว่ากลุ่มแฟนรายการเนี่ยพี่แฮมก็จะเห็นว่าหลายๆคนเนี่ยกำลังป่วยเป็นโรคซึมเศร้าอยู่ พี่แฮมเนี่ยไม่ได้เป็นนะครับ แต่ว่าพี่แฮมมาลองจินตนาการดูว่าขนาดเราเนี่ยทำงานแล้วเราเครียดเนาะมันยังส่งผลกับร่างกายเราขนาดนี้เลยอะตอนที่พี่แฮมเครียดมากๆอะต้องบอกว่าพี่แฮมนอนไม่หลับครับ หลายๆครั้งต้องเหมือนกินยาคลายกังวล หลายๆครั้งต้องแบบไปกินวิตามินเสริมอะไรมากมาย เพราะว่านอนหลับก็ยากตื่นก็บ่อย บางทีตื่นก็เช้า เรียกว่านอนพักผ่อนไม่เพียงพอครับ แล้วก็ทำให้มันไม่มีความสุขเลยตลอดทั้งวัน เพราะว่าเราเนี่ยเพลียอยู่ตลอดเวลา พี่แฮมก็จะนึกถึงครับ คนที่บางทีเขาป่วยเป็นโรคซึมเศร้าเนี่ย พี่แฮมคิดว่ามันเทียบกันไม่ได้เลยเนาะ มันหนักหนาแล้วก็มันมากกว่ามากๆ ดังนั้นต้องบอกว่าคนที่ต่อสู้กับโรคเหล่านี้อยู่ เขาเก่งมากๆครับ เขาต้องใช้ทั้งพลังกายพลังใจเนี่ยสูงมากๆ ใครหลายๆคนเนี่ยกล้าหาญที่จะเดินไปบอกครอบครัวของตัวเอง หลายๆคนกล้าหาญที่จะเดินไปหาคุณหมอเพื่อปรึกษาแล้วก็รักษาโรคเหล่านี้ ยอดเยี่ยมมากๆ พี่แฮมคงทำอะไรมากไปกว่าการให้กำลังใจไม่ได้ครับ แต่ว่าพี่แฮมเนี่ยพร้อมที่จะให้กำลังใจอยู่ตรงนี้จริงๆ อยากจะส่งเสียงเป็นกำลังใจครับ ขอให้เสียงพี่แฮมเนี่ยเป็นเพื่อน หลายๆคนบอกเสียงพี่แฮมสามารถฮิลให้จิตใจดีขึ้นได้พี่แฮมอยู่ตรงนี้ครับ จะทำทุกๆอย่างทุกๆทางให้ทุกคนเนี่ยสบายใจขึ้นให้ได้จากใจจริงนะ อันนี้พี่แฮมพูดจากใจจริงๆ เพราะพี่แฮมพยายามที่จะเข้าใจทุกคนครับ เข้าใจถึงความเจ็บปวดของหลายๆคนที่กำลังแบกรับอยู่ ถ้าสิ่งที่พี่แฮมทำได้เนี่ยมันช่วยเพื่อนๆได้แม้แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยพี่แฮมก็ยินดีที่จะทำ ส่วนใครที่ไม่ได้ป่วยเป็นโรคซึมเศร้าครับ จิตใจยังดียังปกติดี พี่แฮมอยากให้ทุกคนเนี่ยรักษามันไว้ครับ เพราะว่าช่วงที่จิตใจเราดีเรามีความสุขเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่มันมีค่าจริงๆของชีวิตนะครับ ดังนั้นแล้วหมั่นดูแลร่างกายเรานะ ทั้งออกกำลังกายรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ แล้วก็อย่าลืมหมั่นดูแลจิตใจของเราด้วยนะครับ เพราะว่าจิตใจนี่แหละมันจะเป็นตัวขับเคลื่อนชีวิตของเราเป็นสิ่งที่สำคัญมากจริงๆ ที่เกริ่นมาขนาดนี้ครับ เพราะว่าคดีในวันนี้เนี่ยก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของโรคซึมเศร้า แต่ว่าไม่ใช่โรคซึมเศร้าธรรมดาครับ แล้วก็ต้องบอกเลยว่ามันมีประเด็นที่ละเอียดอ่อนมากๆ อยากจะนำมา discuss หรือว่าพูดคุยกับเพื่อนๆในช่วงท้ายด้วยเหมือนกัน แต่ก่อนที่จะไปเล่าก็ต้องพูดเหมือนเดิมทุกครั้งว่า ผมไม่สนับสนุนความรุนแรงทุกประเภทครับ ทุกเรื่องที่นำมาเล่าอยากให้ฟังไว้เป็นแนวทางในการป้องกันตัวเอง แล้วมาถอดบทเรียนจากอดีตที่มันเลวร้ายไม่ให้เกิดกับเรา แล้วก็คนที่เรารัก น้องๆอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ตอนนี้พี่แฮมคิดว่าก็ค่อนข้างก้ำกึ่งแล้วกัน แต่ว่าถ้าเกิดอยากฟังจริงๆ พี่แฮมเชื่อว่ามันจะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนในอนาคตครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือว่าจะเป็นผู้หญิงนะครับ ไม่ใช่ว่าดูภาพหน้าปกแล้วคิดว่าเอ้ยจะเกี่ยวกับผู้หญิง ไม่เลยครับ เคสนี้เกิดขึ้นได้กับผู้หญิงก็จริง แต่ว่าผู้ชายเนี่ยก็อยู่ในฐานะของคนที่ดูแลและปกป้องพวกเขาได้เหมือนกัน ดังนั้นพี่แฮมก็อยากให้ฟังทุกเพศทุกวัยนะครับ แต่สำหรับน้องๆอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีก็มีผู้ปกครองมานั่งฟังด้วย ก็น่าจะดีที่สุดนะครับ เอาแล้วถ้าเกิดพร้อมกันแล้วมาฟังเรื่องราวในวันนี้กันเลยดีกว่า เรื่องราวนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่เมืองดักบิรีรัฐเมสซาชูเซตส์ครับ ประเทศสหรัฐอเมริกา โดยเราต้องเริ่มต้นจากผู้หญิงคนหนึ่งก่อน เธอมีชื่อว่าลินเซ่มาลีแคนซี่ครับ เธอเกิดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ แล้วก็เติบโตที่รัฐคอนเนคติคัต ตอนเด็กๆเนี่ยลินเซ่เป็นคนที่ผลการเรียนแบบดีมากๆครับ แล้วเธอก็มีความฝันด้วย สิ่งที่เธอฝันคืออะไรรู้ไหมครับ เธอเนี่ยฝันอยากที่จะเป็นพยาบาล จนกระทั่งในปี สองพันสิบสอง ครับ ลินเซ่ก็สามารถที่จะเรียนจบปริญญาตรีสาขาชีววิทยาจากมหาวิทยาลัยควินนิเพียกได้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็ทำให้เธอเนี่ยสามารถทำตามความฝันของตัวเองได้สำเร็จ ลินเซ่ได้กลายมาเป็นพยาบาลจริงๆ และเธอก็ทำงานที่โรงพยาบาล Massachusetts General Hospital ครับ ซึ่งมันก็เป็นการทำสิ่งที่ตัวเองตั้งใจแต่เด็ก หรือว่าเป็นการทำสิ่งที่ตัวเองฝันได้สำเร็จนั่นเอง การที่ได้ทำความฝันสำเร็จเนี่ยมันก็ทำให้ตัวรินเซ่เองเธอไม่ได้อยากจะเป็นพยาบาลที่ทำงานไปวันๆครับเพื่อนๆ ไม่ได้แบบก็รักษาไปตามสภาพรับเงินเดือนแล้วก็จบกับ แต่ว่าเธอเนี่ยเป็นคนที่ทุ่มเททุกวินาทีเลยครับ ให้กับหน้าที่ที่รับผิดชอบ แล้วก็ใส่ใจคนไข้ทุกๆคน คนไข้ที่เคยได้รับการดูแลจากเธอเนี่ยต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยนะว่ารินเซ่เนี่ยเป็นคนที่อ่อนโยนมากครับแล้วก็เข้าใจความรู้สึกของคนไข้เป็นอย่างมาก โดยลินเซ่เธอรับผิดชอบในฝ่ายด้านการคลอดบุตรนะครับ ดังนั้นคนไข้ของลินเซ่ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นคุณแม่ที่เหมือนเพิ่งคลอดลูกออกมาใช่ไหมครับ แต่ว่าไม่น่าเชื่อเลยว่าตอนนั้นเนี่ยลินเซ่เธอยังไม่ได้มีลูกเนาะ แต่เธอกลับเข้าใจคนไข้ที่เป็นคุณแม่มือใหม่ได้อย่างน่าเหลือเชื่อ มาถึงจุดนี้ต้องบอกว่าชีวิตของลินเซ่เธอดูสวยงามนะ มีความสุข มีครบทุกๆอย่าง เพราะว่านอกจากเรื่องงานแล้วครับเพื่อนๆ ชีวิตของเธอเองก็ยังสมบูรณ์แบบในหลายๆด้าน โดยเฉพาะด้านของความรักครับ ลินเซ่เธอได้แต่งงานกับคนรักครับ ที่คบหากันมาอย่างยาวนานอย่างแพทริกแคลนซี่ครับ ซึ่งเขาก็เป็นสามีที่ดีมากๆ เป็นสามีที่ทั้งรักแล้วก็ห่วงใยเธอ ทั้งคู่มีลูกด้วยกันสามคนได้แก่น้องโคราวัยห้าขวบครับน้องดอสารวัยสามขวบแล้วก็น้องแคนแลนวัยแปดเดือนก็เป็นทารกเท่านั้นเองโดยทั้งห้าชีวิตนี้ครับอาศัยอยู่ในบ้านแสนสุขของพวกเขาที่เมืองดักบิรีซึ่งมันก็เป็นบ้านที่อบอุ่นมากๆเพื่อนๆมีสนามหญ้ามีของเล่นและทุกๆวันเนี่ยมันก็จะเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ ฟังแบบนี้เหมือนทุกอย่างจะสมบูรณ์แบบดีใช่ไหมครับพี่แฮมคิดแล้วมันก็เป็นอะไรที่แบบน่ารักมากๆตัวรินซี่เองเนี่ยเธอได้ทำงานที่เธอรักและเธอก็ได้ดูแลคุณแม่เพิ่งคลอดใช่ไหมตอนหลังๆเธอก็ได้มาเป็นคุณแม่ซะเองครับมีลูกสามคนมีสามีที่ดี แต่ทั้งหมดนั้นมันคือภายนอกหมดเลยสิ่งที่พี่แฮมพูดมาพี่แฮมก็เป็นคนภายนอกครับที่มองเข้าไปแต่ว่ามันมีอีกหลายๆอย่างเลยที่คนภายนอกอย่างพวกเราเนี่ยมองไม่เห็นนั่นก็คือหลังจากที่ลินเซ่เนี่ยเธอคลอดลูกคนที่สามออกมาแล้วครับนั่นก็คือน้องคัลแลนเนี่ยลินเซ่เธอค่อยๆเปลี่ยนไปครับเธอเปลี่ยนไปทีละเล็กทีละน้อยซึ่งภายหลังเนี่ยเธอก็มาทราบว่าสาเหตุที่เกิดขึ้นก็คือเธอมีอาการโรคซึมเศร้าหลังคลอดนั่นเองซึ่งต้องบอกว่ามันไม่ใช่แค่ความรู้สึกเศร้านะครับแต่มันคือการที่สารในสมองของเธอเนี่ยเปลี่ยนไปเลยเนาะจนบางครั้งเธอไม่สามารถที่จะควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้ที่พี่แฮมพูดแบบนี้ครับเพราะว่าตัวลินเซ่เองเธอก็รู้เธอไม่ได้มีน้องคัลแลนเป็นลูกคนแรกถูกไหมแต่นั่นคือคนที่สามครับเป็นลูกคนสุดท้องสองคนแรกเนี่ยเธอไม่ได้มีอาการแบบนี้เลยแต่พอคนที่สามเนี่ยน้องคัลแลนที่เพิ่งคลอดออกมาเธอกลับมีอาการแบบนี้ครับเธอก็เลยไปหาคุณหมอและเธอก็เลยรู้ว่านี่แหละคือโรคซึมเศร้าหลังคลอดซึ่งมันเกิดจากสารในสมองเธอไม่สามารถที่จะควบคุมตัวเองได้ครับและเธอก็ไม่สามารถที่จะบอกว่าสารในสมองจ๋าโปรดอย่าหลั่งออกมานะพอแล้วเธอควบคุมสารในสมองไม่ได้เช่นเดียวกันครับดังนั้นแล้วหลายๆครั้งเนี่ยพอเธอมีอาการเนี่ยรินซี่ก็จะมีความคิดอยากจะทำร้ายตัวเองหนักไปกว่านั้นก็คือบางครั้งเนี่ยเธอเริ่มที่จะมีความคิดอยากจะทำร้ายคนรอบข้างด้วยนะครับพี่แฮมต้องอธิบายตรงนี้แบบหนักๆเลยเนาะต้องบอกว่ามันเป็นส่วนน้อยมากๆเพราะเท่าที่พี่แฮมรู้จักมาหรือว่าได้คุยกับคนที่เป็นเอ่อที่ป่วยเป็นโรคซึมเศร้ามาเนี่ยส่วนใหญ่ส่วนใหญ่แบบมากๆเลยนะครับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยส่วนมากเขาจะรู้สึกอยากทำร้ายตัวเองครับไม่ได้มีความรู้สึกอยากจะทำร้ายคนอื่นแต่ว่าในเคสของลินเซ่ตามข้อมูลที่พี่แฮมหามานะครับเธอมีความคิดที่อยากจะทำร้ายคนรอบข้างโดยเฉพาะคนในครอบครัวซึ่งถือว่าเป็นกรณีที่พิเศษมากๆหนักไปกว่านั้นก็คือในกรณีของลินเซ่เนี่ยอาการของเธอมันแย่ลงแบบแย่ลงเรื่อยๆครับสารในสมองของเธอไม่รู้ว่ามันไปทำปฏิกิริยาอะไรเนาะหลังๆเธอเริ่มมีอาการหลอนเข้ามาด้วยครับทำให้เธอเนี่ยไม่สามารถที่จะแยกความจริงหรือว่าสิ่งที่เธอคิดขึ้นมาเองได้ ในกรณีนี้หลายๆครั้งเธอเริ่มได้ยินเสียงครับ เหมือนเป็นเสียงที่สั่งให้ทำร้ายลูกของตัวเอง หรือเธออาจจะมีความเชื่อว่าลูกของเธอเนี่ยอาจจะต้องตกนรก ถ้าเกิดเธอเนี่ยไม่สังหารลูกของตัวเองไปก่อน เพื่อให้หลุดพ้นนะครับ ดังนั้นแล้วอาการทางจิตของลินเซ่เนี่ยมันค่อนข้างที่จะรุนแรงแล้วก็เด่นชัดมากขึ้นทุกวัน ครอบครัวของเธอไม่เคยปล่อยเลยครับ ไม่เคยปล่อยให้ลินเซ่อยู่คนเดียวเลย พวกเขาเนี่ยพาเธอไปรักษาที่โรงพยาบาลจิตเวชแมคลีนนะครับ แล้วก็มีการใช้ยาแบบหลายชนิดมากๆ ทั้งโพแซก อติแวน แบบยาเยอะไปหมดเลยครับ หลายสิ่งเพื่อให้เธอเนี่ยสามารถที่จะอยู่ในขีดเส้นนะครับของคนที่สามารถใช้ชีวิตปกติให้ได้ แต่แม้จะได้รับการรักษามากขนาดนั้น ได้รับความรักความเอาใจใส่จากคนรอบข้างมากขนาดนั้น แต่ดูเหมือนอาการของลินเซ่จะไม่ค่อยดีขึ้นสักเท่าไหร่ครับ มีครั้งหนึ่งเนี่ยเธอเคยเขียนบันทึกความรู้สึกของตัวเองลงในสมุดไดอารี่เนาะ เธอก็เขียนข้อความหลายข้อความเลย แต่มันมีอยู่ข้อความบางช่วงครับ ที่เธอเขียนเอาไว้ว่า ฉันเป็นคุณแม่ที่ไม่ดี ลูกไม่สมควรต้องมีแม่แบบฉัน จากข้อความนี้อ่านผิวเผินมันก็อาจจะเป็นข้อความที่แบบเหมือนเป็นการบ่นเป็นการแบบน้อยใจอะไรหรือเปล่าใช่ไหมครับ แต่ต้องบอกว่านี่คือข้อความที่มันมีสัญญาณค่อนข้างที่จะ red flag พอสมควรครับ เพียงแต่ทุกคนเนี่ยไม่รู้เนาะว่าสัญญาณที่แบบมันเป็นธงแดงเหล่านี้เนี่ยผลสุดท้ายแล้วเนี่ยผลลัพธ์มันจะรุนแรงขนาดไหน อย่างไรก็ตามครับต้องบอกว่าชีวิตของรินเซ่ในตอนนั้นเนี่ยเธอค่อนข้างที่จะโชคดีมากๆ เธอรายล้อมไปด้วยคนที่เข้าใจเธอครับแล้วก็เป็นผู้คนดีๆที่พร้อมที่จะ support พร้อมที่จะสนับสนุนเธอ ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวที่พยายามที่จะเข้าใจเธอทุกๆคน คุณหมอจิตแพทย์เองก็ดูแลเธอเป็นอย่างดีครับ พร้อมที่จะรับฟังแล้วก็ให้ยาเพื่อบรรเทาความทุกข์ทรมานที่เกิดขึ้น แต่สุดท้ายแล้วมันดูเหมือนมันยังไม่พอครับ เวลาผ่านไปจนกระทั่งวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม ปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมานี้ ในช่วงเช้าของวันนั้นทุกอย่างดูปกติมากๆ มันดำเนินไปอย่างปกติแบบทุกๆวัน ตอนเช้ารินเซ่ก็พาลูกสาวคนโตไปหาคุณหมอครับ จากนั้นก็โทรไปที่ร้านขายยา ก่อนที่ช่วงบ่ายเนี่ยเธอก็จะกลับมาที่บ้านแล้วก็โทรสั่งอาหารค่ำสำหรับลูกๆ อย่างที่บอกไปว่ามันคือวันธรรมดาครับจนกระทั่งช่วงเย็นวันนั้นครับ เธอก็เดินไปบอกแพทริกสามีของเธอว่าช่วยออกไปซื้ออาหารญี่ปุ่นแล้วก็แวะร้านขายยาให้เธอหน่อยได้ไหม แพทริกก็โอเคครับ ไม่มีปัญหา เขาก็ฟังแล้วเขาก็ออกจากบ้านเนาะ ทำตามที่รินเซ่ร้องขอไป โดยที่ตัวเขาเนี่ยไม่รู้เลยว่านั่นกลายเป็นหนึ่งในแผนการอะไรบางอย่างของรินเซ่ครับเวลาประมาณ หกโมงเก้านาที หกโมงเย็นนะครับ สิบแปดนาฬิกาเก้านาที ตอนนั้นแพทริกอยู่ที่ เอ่อ นอกบ้านแหละ ออกไปทำธุระตามที่บอก เขาก็โทรกลับมาหาลินเซ่ภรรยา แต่ปรากฏว่าไม่มีคนรับสายครับ เขาก็ไม่ได้คิดอะไร ก็คิดว่าเออลินเซ่อาจจะยุ่งก็ได้ใช่ไหม เพราะว่ามีลูกอยู่ต้องสามคน จนกระทั่งตอนที่แพทริกเนี่ยกลับมาถึงบ้านครับเขาก็สังเกตว่าเฮ้ยทำไมบ้านมันดูเงียบผิดปกติใครที่มีลูกหลายๆคนครับจริงๆลูกแค่คนเดียวเนี่ยเสียงก็ดังแล้วใช่ไหมครับแต่ลูกสามคนในบ้านที่มีเด็กสามคนเนี่ยมันย่อมเจียวจ้าวเป็นธรรมดาแต่ปรากฏว่าตอนนั้นเนี่ยบ้านมันเงียบสนิทมากๆแพทริกก็เลยเดินเข้าไปในบ้านครับเข้าไปตรวจสอบเข้าไปสำรวจดูเขาพยายามที่จะเรียกชื่อครับทุกๆคนภายในบ้านเลยเนาะทั้งตัวลินเซ่เองแล้วก็ลูกทั้งสามคนแต่ปรากฏว่าไม่มีเสียงใครเนี่ยตอบกลับมาเลยแม้แต่คนเดียว หลังจากสำรวจด้านล่างเสร็จครับแพทริกก็เดินขึ้นไปชั้นบนซึ่งมันก็เป็นส่วนของห้องนอนของครอบครัวครับ ปรากฏว่าห้องนอนเนี่ยด้านในมันล็อกอยู่สิ่งนี้ทำให้แพทริกรู้สึกแบบไม่สบายใจมากๆครับมันไม่ใช่สิ่งที่ปกติอย่างแน่นอนทุกอย่างมันเงียบแต่ว่าห้องนอนกลับล็อกอยู่และมันไม่ใช่เวลาที่ใครจะมานอนนะครับหกโมงกว่าเท่านั้นเองสุดท้ายแพทริกก็เลยตัดสินใจพังประตูเข้าไปเลยครับ และสิ่งแรกที่เขาเห็นก็คือ เลือดครับ มันเป็นหยดเลือดที่หยดไปตามพื้นแล้วก็มีหน้าต่างเนี่ยเปิดทิ้งเอาไว้อยู่แพทริกเนี่ยรีบวิ่งไปตามสัญชาตญาณครับเขาก็วิ่งไปที่หน้าต่างเนาะแล้วก็ก้มมองลงไป สิ่งที่เขาเห็นก็คือลินเซ่ภรรยาของเขาเนี่ยนอนอยู่ที่พื้นดินนอกบ้านด้านล่างโดยที่มือของเธอเนี่ยครับบริเวณข้อมือเนี่ยมันยังมีบาดแผลไม่ได้มีบาดแผลแค่ข้อมือนะครับแต่ว่าบริเวณลำคอเธอก็ยังมีรอยกรีดอย่างชัดเจน แพทริกรีบวิ่งลงไปหาลินเซ่ข้างล่างเลยครับซึ่งตอนที่ไปถึงตัวเธอเนี่ยต้องบอกว่าตอนนั้นลินเซ่เธอยังมีสติเธอก็พูดออกมาอย่างแผ่วเบาว่า ฉันกระโดดลงมาเพื่อพยายามที่จะฆ่าตัวตายตอนนั้นแพทริกก็เลยถามต่อครับว่าเอ้าแล้วลูกๆทุกคนหายไปไหน คำตอบจากปากของลินเซ่ก็คือทุกคนอยู่ในห้องใต้ดินครับตอนนั้นเนี่ยแพทริกเขาได้โทรหาเจ้าหน้าที่ตำรวจกับหน่วยฉุกเฉินเรียบร้อยไปแล้วนะครับคือเขาโทรไปตั้งแต่ตอนที่เขาเห็นลินเซ่เนี่ยกระโดดลงไปจากหน้าต่างเนี่ยอยู่ข้างล่างเรียบร้อยแล้วเขาก็โทรไปหาตำรวจเลยและจังหวะนั้นเองครับตอนที่เขาได้คำตอบจากลินเซ่ว่าลูกๆอยู่ที่ชั้นใต้ดินเนี่ยมันก็เป็นช่วงเวลาที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเดินทางมาถึงบ้านของพวกเขาพอดีคือต้องบอกว่าต่างประเทศนี่โหเจ้าหน้าที่ตำรวจมาเร็วมากๆดังนั้นแล้วทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็แพทริกเนี่ยก็เลยรีบเดินทางไปที่ห้องใต้ดินครับเพื่อตรวจสอบดูเด็กๆทุกๆคนและหลังจากที่ทุกคนถึงห้องใต้ดินแล้วภาพที่พวกเขาเห็นมันกลับกลายเป็นภาพที่เลวร้ายเกินกว่าที่จะคาดคิดครับ น้องโคราแล้วก็น้องดอสันเนี่ยถูกมัดด้วยสายไฟนี่คือลูกคนที่หนึ่งกับลูกคนที่สองนะครับโดยทั้งคู่เนี่ยมีร่องรอยการถูกรัดที่บริเวณคอด้วย ในขณะที่น้องคนเล็กอย่างน้องคัลแลนซึ่งเป็นเด็กทารกวัยแปดเดือนนะครับน้องยังอยู่ในเปล อย่างไรก็ตามเนี่ยทั้งสามคนเนี่ยอยู่ในสภาพที่หมดสติไปแล้วในเวลานั้น หน่วยฉุกเฉินได้พยายามช่วยทั้งสามชีวิตอย่างสุดกำลังครับ แต่ว่าน่าเศร้ามากๆที่น้องโคราแล้วก็น้องดอสันเด็กสองคนที่เป็นลูกคนโตกับลูกคนที่สองนะครับเสียชีวิตในคืนนั้นเลยในขณะที่ทารกน้อยอย่างน้องคัลแลนเนี่ยเอาจริงๆน้องยังมีชีพจรครับน้องถูกส่งไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลแต่สุดท้ายน้องก็ต้องจากโลกนี้ไปในอีกไม่กี่วันต่อมา ภาพตัดมาที่ตัวลินเซ่นิดหนึ่งครับเธอก็คือผู้รอดชีวิตแต่ว่าเธอก็ไม่สามารถที่จะเดินได้นะครับตอนนั้นเธอกลายเป็นอัมพาตท่อนล่างครับจากการที่เธอเนี่ยตัดสินใจกระโดดลงมาจากที่สูง และอย่างที่บอกไปว่าเธอไม่ได้เป็นเพียงผู้รอดชีวิตเท่านั้นแต่เธอยังเป็นผู้ต้องหาในคดีฆาตกรรมสามกระทงครับนั่นก็คือการสังหารลูกทั้งสามคนของตัวเอง อย่างไรก็ตามในกรณีนี้ครับตามกระบวนการยุติธรรมเนี่ยยังไม่สามารถที่จะตัดสินได้ว่าเธอคือฆาตกรก่อนนะครับเพราะว่ามันมีประเด็นละเอียดอ่อนใช่ไหมอย่างเรื่องของสุขภาพจิตที่ต้องนำมารวมพิจารณาคดีในครั้งนี้ด้วย คดีนี้ต้องบอกว่ามันใช้เวลาในการพิจารณาคดีเนี่ยยาวนานมากๆครับโดยเฉพาะขั้นตอนการไต่สวนแล้วก็การสืบหาข้อเท็จจริง เดิมทีคดีนี้จะถูกจัดขึ้นในเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบห้า ก็คือมกราคมปีนี้ใช่ไหมครับปีที่พี่แฮมออกอากาศไปแต่สุดท้ายเนี่ยศาลได้ประกาศเลื่อนครับเลื่อนการพิจารณาคดีเธอเนี่ยออกไปก่อนโดยศาลอยากให้มีการเก็บข้อมูลเพิ่มเติมมีการไต่สวนเพิ่มเติมโดยกำหนดการที่จะมาว่าความในชั้นศาลอีกครั้งหนึ่งจะเป็นวันที่ ห้า มกราคมปี สองพันยี่สิบหก ครับก็คือปีหน้านั่นเองแต่ว่าในระหว่างนี้ครับลินเซ่เธอก็ถูกควบคุมตัวอยู่ที่โรงพยาบาลจิตเวชนะครับเพื่อรักษาอาการทางจิตที่เกิดขึ้นอยู่ ทางด้านทนายบ้างคือลินเซ่เธอก็ต้องมีทนายครับเอาไว้ต่อสู้คดีของตัวเองทนายของลินเซ่เนี่ยก็มีการเตรียมต่อสู้คดีอย่างเต็มที่ครับโดยเขาเนี่ยยืนหยัดว่าลินเซ่ไม่มีความจำเป็นจะต้องรับผิดชอบความผิดทางอาญาในคดีนี้เลยนะครับเนื่องจากว่าเธอเนี่ยอยู่ในสภาวะวิกลจริตในขณะก่อเหตุซึ่งถ้าเกิดศาลเนี่ยเชื่อในคำโต้แย้งของทนายนะครับทนายของลินเซ่นะลินเซ่ก็อาจจะไม่ต้องติดคุกแต่อาจจะต้องอยู่ในการควบคุมของสถานพยาบาลจิตเวชตลอดชีวิตแทนดังนั้นคดีนี้ยังไงก็ต้องรอคำตัดสินอีกทีหนึ่งนะครับและถ้าเกิดถึงวันนั้นพี่แฮมยังไม่ลืมย้ำว่าพี่แฮมยังไม่ลืมเพราะว่าปีหน้าเลยเนาะพี่แฮมก็จะนำมาอัปเดตให้กับเพื่อนๆฟังอีกทีนึงยังไงก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับเพื่อนๆน่าจะความจำดีกว่าพี่แฮมถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยได้ติดตามคดีนี้ครับแล้วก็ถ้าเกิดต้นปีหน้าไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงมีผลการตัดสินออกมาเพื่อนๆสามารถที่จะมาอัปเดตแทนพี่แฮมได้นะครับพี่แฮมก็จะกราบขอบคุณทุกคน มากๆเลยล่ะครับแม้คดีนี้จะจบลงไปแต่ต้องบอกว่ามันมีคำถามเยอะแยะมากมายครับโดยเฉพาะคำถามสำคัญซึ่งคำตอบต้องบอกว่ามันไม่ง่ายเลยนะครับก็คือแบบคำถามเช่น จากคุณแม่ที่เคยรักลูกสุดหัวใจอย่างลินเซ่เนี่ยวันหนึ่งเธอกลับป่วยหนักมากๆซึ่งโรคทางจิตเวชที่เธอเจอเนี่ยเธอเองก็ไม่ได้เลือกที่จะเป็นครับมันเป็นเหมือนภาวะเคมีในสมองนะครับเพื่อนๆทำให้เธอเนี่ยเหมือนไม่ใช่ตัวเองอีกต่อไป คำถามก็คือใครจะต้องรับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้นตัวลินเซ่เหรอจะเป็นเธอจริงใช่ไหมเพราะว่าลูกสองคนแรกเนี่ยเธอไม่เป็นครับมันมาเกิดขึ้นกับลูกคนที่สามและมันเป็นภาวะในสมองที่เธอเองก็ควบคุมไม่ได้เธอต้องรับผิดชอบจริงหรือเปล่าหรือว่าสุดท้ายอาจจะเป็นระบบการแพทย์ไหมที่ไม่สามารถที่จะรักษาเธอได้ไม่สามารถที่จะเข้าถึงภาวะทางจิตเวชได้หรือเราจะมองว่าไม่อะคุณแม่นั่นแหละที่ผิดคุณแม่ทุกคนจะต้องเข้มแข็งและต้องเข้มแข็งเสมอไป คำนี้ถูกต้องจริงหรือเปล่าครับเลยต้องบอกว่าคำตอบมันยากมากๆจริงๆเพื่อนๆมันนานาจิตตังครับแต่ละคนก็คิดหลากหลายรูปแบบแต่สุดท้ายแล้วมันคงไม่อยากให้เกิดกับใครจริงๆล่ะครับดังนั้นแล้วเรื่องราวนี้มันจึงเป็นบทเรียนที่สำคัญมากๆที่อยากจะเตือนใจทุกคนครับว่าสุขภาพของจิตเนี่ยมันสำคัญพอๆกับสุขภาพของร่างกายเลยโดยเฉพาะคุณแม่หลังคลอดเนี่ยเราจะเห็นว่าเอ้ยเพื่อนๆของเราบางทีน้องๆเนี่ยอาจจะยังไม่ได้อยู่ในวัยนั้นนะครับแต่ว่าพอโตขึ้นมาเนี่ยทั้งตัวเราเองอาจจะเป็นคุณแม่ตัวเราเองอาจจะเป็นคุณพ่อที่ได้เห็นภรรยาของเราเป็นคุณแม่ตัวเราเองอาจจะเห็นเพื่อนๆของเราครับที่เรียนด้วยกันมาเนี่ยอาจจะกลายมาเป็นคุณแม่ต้องบอกว่าภาพของคุณแม่หลังคลอดหลายๆคนเนี่ยที่เราเห็นตามสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆเนี่ยภายนอกอาจจะดูยิ้มแย้มครับมีความสุขได้เป็นคุณแม่ได้อุ้มลูกของตัวเองแต่ใครจะไปรู้ครับว่าภายในเนี่ยมันอาจจะแตกสลายไปหมดแล้วดังนั้นแล้วถ้าเกิดใครที่แบบมีกำลังมีลูกเล็กเพิ่งคลอดออกมาครับแล้วเรารู้จักเรามีโอกาสที่จะได้พูดคุยหรือว่าไปหาเขา อย่าลังเลครับที่จะเอาใจใส่พวกเธอเหล่านั้นเป็นพิเศษคอยถามคำถามครับถามบ่อยๆเลยนะว่ายังโอเคไหมทุกอย่างยังดีหรือเปล่าคนนี้เป็นคุณพ่อก็เหมือนกันไม่ใช่ว่าคุณพ่อมีหน้าที่ผลิตลูกอย่างเดียวนะครับคุณแม่เนี่ยเขาต้องอุ้มท้องลูกเก้าเดือนนะเราคิดดูดิเราแบกของหนักๆเดี๋ยวบางทีไปช้อปปิ้งกับแฟนใช่ไหมแบกของหนักๆชั่วโมงสองชั่วโมงเราโอ๊ยไม่ไหวแล้วที่รักทำไมซื้อของเยอะอย่างนี้แขนผมเนี่ยเมื่อยไปหมดแล้วนึกถึงคุณแม่ครับคุณแม่หรือว่าภรรยาของเราที่ต้องอุ้มลูกเก้าเดือนเนี่ยเธอไม่มีสิทธิ์ที่จะปล่อยวางเลยเนาะเธอไม่มีสิทธิ์ที่จะบอกว่าโอ๊ยหนักจังเลยเธอเอาไปอุ้มหน่อยไม่ได้ครับคุณแม่อุ้มเด็กแบบนั้นน่ะเก้าเดือนพอตอนคลอดออกมาแล้วครับนั่นแหละครับหน้าที่ของคุณพ่อด้วยเนาะที่ต้องทั้งดูแลคุณแม่แล้วก็คุณลูกครับอย่าปล่อยให้มันเป็นหน้าที่ของคุณแม่คนเดียวนะคุณพ่อก็สามารถที่จะให้กำลังใจ ดูแลกำลังกายครับคอยแบบเปลี่ยนผ้าอ้อมไปล้างขวดนมทำเท่าที่เราทำได้เนาะพี่แฮมเชื่อว่านั่นแหละจะกลายเป็นการสร้างคุณค่าของคำว่าพ่อได้อย่างเต็มปากครับดังนั้นพี่แฮมให้กำลังใจทั้งคุณแม่ให้กำลังใจทั้งคุณพ่อเลยไม่ใช่เรื่องง่ายครับในการที่จะเป็นคุณพ่อคุณแม่ที่ดีสักคนหนึ่งสุดท้ายแล้วครับนั่นแหละครับไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่หรือเปล่าสุขภาพจิตนะครับเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆและพี่แฮมหวังเป็นอย่างยิ่งเลยเนาะว่าปัญหาเหล่านี้คดีที่น่าเศร้าเหล่านี้จะไม่เกิดขึ้นกับใครอีกครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆเป็นคดีที่หนักเหมือนกันพี่แฮมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ ไม่รู้จะตอบยังไงอะครับตัวพี่แฮมเองก็ไม่กล้าให้ความคิดเห็นเลยเนาะว่าสุดท้ายแล้วพี่แฮมมองว่าคดีนี้ลินเซ่เธอผิดไหมเธอน่าเห็นใจเธอน่าสงสารหรือเปล่าแล้วใครจะต้องรับผิดชอบกับสามชีวิตที่ต้องจากไป มันเป็นอะไรที่ละเอียดอ่อนมากๆไม่สามารถที่จะพูดได้มุมใดมุมหนึ่งดังนั้นถ้าถามพี่แฮมเนี่ยคำตอบมันมีเยอะมากๆเลยครับมันไม่มีคำตอบคำตอบเดียวเลยเนาะที่บอกว่าอ๋อลินเซ่ผิดจบพี่แฮมไม่สามารถตอบได้แบบนั้นครับแต่มันเกิดจากหลายๆองค์ประกอบแต่ทุกองค์ประกอบเหล่านั้นเนี่ยมันก็ยากเหมือนกันที่เราจะควบคุมแต่ว่าเราไม่ยากที่จะใส่ใจครับใส่ใจมันนะครับรักษามันถ้าวันนี้ใครที่กำลังพบว่าตัวเองกำลังอยู่ในสภาวะที่เฮ้ยเราอาจจะซึมเศร้าหรือเปล่าทำไมเราไม่มีความสุขในการใช้ชีวิตเลยทำไมเราเหนื่อยขนาดนี้ อยากให้รวบรวมพลังครับเดินออกมา กล้าที่จะไปบอกครอบครัวกล้าที่จะไปบอกโรงพยาบาลกล้าที่จะรักตัวเองให้มากขึ้นครับพี่แฮมเป็นกำลังใจและพี่แฮมเชื่อว่าแฟนรายการของเราอีกหลายๆคนนะครับเป็นหมื่นคนเนี่ยพร้อมจะเป็นกำลังใจให้จริงๆนะครับส่งกำลังใจให้ตรงนี้สำหรับใครที่อยากให้กำลังใจพี่แฮมบ้างง่ายมากเลยครับฝากกดไลค์นิดนึงครับคอมเมนต์พูดคุยกับพี่แฮมก็ได้บางครั้งพี่แฮมก็เครียดครับพี่แฮมก็เหนื่อยพี่แฮมก็เป็นคนคนหนึ่งนี่แหละไม่ได้ต่างจากทุกคนดังนั้นแล้วครับให้กำลังใจซึ่งกันและกันได้ครับตอบแทนโดยการพิมพ์คอมเมนต์พูดคุยกับพี่แฮมสักหน่อยหนึ่งสามารถกดกำลังใจเป็นพิเศษให้มากขึ้นได้จากการกดปุ่ม Super Thanks รูปหัวใจครับอาจจะให้เป็นค่ากาแฟค่าขนมให้พี่แฮมพี่แฮมก็เอามาเติมพลังให้ตัวเองนี่แหละหรือไม่ก็เอาไปซื้ออุปกรณ์ในการผลิตรายการให้มันดีมากขึ้นสุดท้ายอาจจะเอาไปจ้างคนด้วยครับตอนนี้ก็เริ่มมีจ้างน้องเหมือนกันมาช่วยทำสคริปต์บ้างหรือว่าอาจจะมาช่วยทำวิดีโอนะครับในบางครั้งถ้าเกิดงานมันไม่ทันจริงๆเนาะสุดท้ายก็อยากให้ทุกคนเนี่ยดูแลตัวเองดีๆครับการดูแลตัวเองดีๆที่พี่แฮมพูดทุกๆครั้งมันจะเป็นคำติดปากของพี่แฮมไปแล้วเนาะลองย้อนกลับไปฟังได้ก่อนจบพี่แฮมจะพูดคำนี้ว่าดูแลตัวเองดีๆซึ่งการดูแลตัวเองดีๆเนี่ยพี่แฮมไม่ได้พูดว่าร่างกายหรือจิตใจแต่พี่แฮมหมายถึงทั้งคู่ครับดูแลทั้งร่างกายและจิตใจของตัวเองดีๆแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้พี่แฮมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ